สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้ก็คือการเติมเปิดแพ็คตามล่าการ์ดในช่วงเทศกาล Make Your Mark Team สอง ที่เข้ามาในเกมใหม่ล่าสุดนะ ผมอยู่ในดีของพี่ลงกรนะครับ วันนี้มีอยู่ หมื่นสองพัน FIFA Point เราจะมาจัดแพ็ค Make Your Mark สี่พัน FIFA Point อันนี้ สองพัน อันนี้ แล้วก็รวมถึง Week สอง Foundation ตรงนี้ก็ดูน่าเปิดแล้วมารวมถึงแพ็คไอคอนที่มาใหม่ล่าสุด เอส บี ซี Icon เก้าสิบเอ็ด ENCORE Icon พี พี ที่จะมีไอคอนแค่ สาม เวอร์ชันเท่านั้นนะ จะมีเวอร์ชัน Team of the Year Guest of the Game Icon ที่เป็นไอคอน Week วันโลกที่มี ริวัดโดมีดักลิสมีวิดิกและพวกนี้มันอยู่ใน เอส บี ซี นั้นกันด้วยนะครับทำได้ดีละสองครั้งทำครั้งหนึ่งประมาณ สองแสนเก้าหมื่น เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันด้วยนะ หลังจากเปิดแพ็คพวกนี้เสร็จ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมช่วยไลค์คลิปนี้ถึงสักร้อยแล้วนะ แล้วเดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ โอเค เลยสาม สอง หนึ่ง ไปแล้ว ตัวแรก ใครเอ่ย สองเทรดลาผิด power shot ฮูโก้ซานเชสไม่ดีอ่ะ ตัวที่สองจิ้งจอกกับรีเลนเลส อู้คาร์ลอสโรเบโต ตัวสุดท้าย เทคนิคอลจิ้งจอก อู้คามิลอาบิลี่ <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่ป่ะ ได้อยู่นะคาร์ลอสโรเบโตเนี่ย ยังแพงอยู่เลยตัวตั้ง เก้าแสนกว่าๆถือว่ารอดนะเนี่ย โอเคเพื่อนๆ หลังจะเปิดไอคอนไปอันหนึ่งนะ ทีนี้ก็มาถึงเวลาเปิดแพ็คใน store กันบ้างแล้วนะครับคาร์ลอสโรเบโตตัวแรกเดี๋ยวเปิดอันนี้เสร็จแล้วเราค่อยวนไปทำไอคอนปิดท้ายคลิปวันนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสตาร์ทด้วยแพ็คนี้เลยแล้วกันนะ ห้าร้อย ผมจะขอข้ามมาเลย มาเอาเป็น Foundation ตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแพ็ค แปดสิบสองคูณสามสิบห้า มีตัว loan สองตัว แปดสิบเจ็ด ขึ้นไป สิบ ตัวนะครับ ลุย เฮ้ย หนึ่งพัน FIFA Point ทองหมดเลย ถามจริงนะครับ จริงๆ rate card week นี้คือแย่มากเพื่อนๆ ออกตัว promo โคตรยากอ่ะ นี่ขนาดซองตึงขนาดนี้นะเนี่ย ยังไม่ออกเลยครับ เหลือเกินจริงๆ ไหนดูตัว loan หน่อย เตอร์สเตเกนเก้าสิบห้า นะครับ ตัวท็อปของไอ้พวกไอ้เมดโยมามันจะมีฟอยแลนเวิร์ด มีโคนาเต้ เมนดี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะได้เห็นกันหรือเปล่า อันที่สอง Foundation เหมือนเดิมมาแล้ว อังกฤษ กองหน้า แฮร์รี่เคนเหรอ โอ้โห หัวทองแบบนี้ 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 <laughs> โอ้โหทองมาหมดลุ้นเลยอ่ะ อันนี้เรื่องจริงหมดลุ้นแบบหมดลุ้นมากๆ โอ้ ตายแล้ว เร็วเร็วเร็วเอาตัวโหดๆมาหน่อย Make Your Mark ที่สอง Foundation อีกหนึ่งพัน สองตัวสองตัว สองตัว โรดิโก้มา อ่า ผมนึกว่าเมนดี้ นึกว่าเป็นเมนดี้กับโคนาเต้แม่ง หลอกกันได้โคตรเหมือนเลย โห อะไรกันครับเนี่ย มาชาโด มึงมาคว้า เอาเมนดี้มา ผมไม่ได้อยากได้ตัวนี้ โอ้ โอ้ มันเหมือนอยู่เนาะ มีใครคิดเหมือนผมว่าผมนึกว่าโคนาเต้กับเมนดี้เว้ย แค่เหมือนเกิน อย่างเซ็งการซ้ำเยอะจนทำไอคอนเสร็จแล้วนะครับสำหรับอันที่สองนะไอดีของพี่อลงกรณ์เหมือนเดิมนะครับ อันแรกคาร์ลอสเบโตแต่ไม่ได้อยากเห็นตัวแบบนั้นแล้ว เอาเทเลียงรีอายุ Ultimate Birthday กูลิตเปเล่หรือจะเป็น คิงเคนนี่อะไรอย่างนี้ไม่ได้เหรอนะครับ ขอตัวตึงๆ top ๆหน่อยนะบราซิล connection หน่อยไหม เปเล่ เพิ่ม เปิดทัดถึงเวลาอีกแล้วนี่ผมจำได้แล้วครับ มันออกบ่อยเหลือเกิน โอ้ โลลองบองก็เหมือนเพิ่งได้ไปเองนะครับมันก่อนเหมือนรอบที่แล้วที่เปิดล่าสุดนี่ก็ได้ สรุปว่าออกแต่ Birthday เท่านั้นเลยนะเกเอาเดอะเกมไอคอนนี่ไม่เห็นเลย เปิดต่อ Foundation อีกหนึ่งอัน มาดิ รอบนี้จะมามุกไหนอีก สองตัว อ่า สีแบบสองตัวนะไม่มีตัวไหนเกินสี่หมื่นห้าหมื่นเลยอะ What <laughs> อายไม่ แม้ในตัวโลนยังไม่เจอดูดิ นี่ขนาดตัวโลนยังไม่เจอพูดตัว top ๆอีกเหรอ เดี๋ยวตัว top ๆมาหน่อย ล็อกแน่ๆ ถึงเวลาของซองใหญ่บ้างแล้วนะครับเพื่อนๆ สี่พัน FIFA Point นะครับ ซองที่เดือดที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับ เปิดซองเนินเนี่ยก็ สี่พัน FIFA Point ถ้าใช้ coin ก็ หกแสนห้าหมื่น ต่อหนึ่งซองนะครับ จะเป็นซองแพ็คที่การันตีเลยนะว่าจะได้สองตัวแบบแน่นอนทั้งโคปาและยูโรไม่รู้จะออกอะไรนะครับ แล้วก็ถ้านอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นแพ็ค แปดสิบห้าคูณสี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะว่าจะได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงจะได้ใครบ้างนะ let's go ใครอะ ซูโซ่พลิกมาเป็น เก้าสิบสามกับฟรอตเตซี่ตัวนี้ก็ไม่แพงครับถือว่าไม่ดีเลยนะสำหรับ สี่พัน FIFA Point อ่ะ พูดจริงปะเนี่ยข้างในโอ้โห ตัวหลอกหมดเลยนะครับทั้งแผงเลย ไม่มีตัวไหนที่แพงๆเลยครับ แย่จัดสุดท้ายและท้ายสุดของคลิปวันนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ Make Your Mark Week สอง Duo การันตีเมื่อกี้ทำผมเจ็บช้ำมากๆนะปิดสวยๆหน่อยสำหรับ อี พี นี้ Let's go คลิปนี้ปิดสวยๆมา คอสติกกับใคร ข้างหน้าเก้าสิบสี่นะ โอ้ what เกลือจริงๆ โอ้ย ถามจริงเพื่อน นี่ดีสุดแล้วเหรอ คอสติกตัวนี้ก็ไม่แพง อันนี้ก็ไม่แพงครับ ได้ลูซิโอตัว base มาด้วย และที่เหลือก็เป็น fodder แบบเยอะมากๆ เอาจริงมีตรงนี้อีกสองตัวด้วยครับ ไม่ดีเลยสำหรับวันนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน FIFA Point ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะ หวังว่าจะสนุกกันนะ แล้วก็ขอขอบคุณและขอโทษพี่องค์กรด้วยที่เรียกตัวดีๆมาให้ได้เลยนะครับ ในช่วงเทศกาล Make Your Mark Team สองนะครับเพื่อนๆ ออกยากจริง ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์บอกนะ จริงๆไม่ใช่เพราะแค่ซองในนี้นะ ไอซองแบบสี่คูณสิบหรือแพ็คดูปกติก็ไม่ออกไป เอ พี พี อย่างเงี้ยก็ออกค่อนข้างยากมากๆเลยสำหรับ Make Your Mark Team สองยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะ เดี๋ยวลุยกันต่อในช่วงเทศกาลบอลโลกบอลยูโรแล้วก็โคปาอเมริกาในช่วงนี้นะครับ ก็ลุ้นกันอีกยาวๆนอกการพวกนี้ก็ไลฟ์กราฟหมดเลยเดี๋ยว week หน้าก็คงมีตัวดีๆมาอีกก็เดี๋ยวไปลองลุ้นกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ และก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับ ว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ